สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้พี่ย่าพาดอกไม้ที่เป็นสมุนไพรกินได้ของฤดูร้อนในประเทศเดนมาร์กหรือว่าฤดูใบไม้ผลินี่มาแนะนำให้รู้จักกันนะคะ ตัวนี้ชื่อของภาษาไทยจะเรียกว่าดอกหน้าแมวก็ได้นะเพื่อนๆแล้วแต่เราจะเรียกเลยค่ะสีก็จะมีหลายสีแตกต่างกันไปค่ะเพื่อนๆจะมีสีม่วงมีสีเงินอมม่วงสีขาวแล้วแต่ family ของเขาแล้วแต่ตระกูลของเขาเลยค่ะเพื่อนๆรสชาติเขาจะออกหวานๆนะคะ เป็นสมุนไพรที่ดีมากๆเลยค่ะเพื่อนๆอร่อยด้วยค่ะพี่ย่าชอบเก็บมากินกับแจ่วกับส้มตำค่ะเพื่อนๆดอกไม้ชนิดนี้นะคะเป็นดอกไวโอเลตที่เป็นกระเทยนะคะเพื่อนๆก็คือดอกเป็นตัวผู้และก็ตัวเมียรวมกันเป็นดอกเดียวจ้า การผสมเกสรก็จะมีแมลงมาผสมเกสรแล้วพวกมันก็จะดึงดูดน้ำผึ้งในสปอร์เล็กๆของดอกไม้เนี่ยออกกระจายกันออกไปจ้า ส่วนใบของเขาสังเกตง่ายคือใบจะเป็นรูปหัวใจแล้วก็ใบก็จะบางมากๆเป็นสีเขียวจ้ะ ตัวนี้จะเป็นตำแยฝรั่งนะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็กินได้เช่นเดียวกัน ส่วนมากฝรั่งเอามาทำซุปกันค่ะเพื่อนๆ แต่โดนนิ้วโดนมือเราไม่ได้นะ คันจ้า ส่วนดอกตัวนี้ที่พี่ย่ามาแนะนำให้รู้จักก็คือบางคนก็เรียกดอกหน้าแมวหรือดอกไวโอเลตอะไรก็ว่ากันไปนะคะ มีหลายสายพันธุ์สีขาวสีน้ำเงินหรือสีม่วงตามที่พี่ย่าเกิดมาตั้งแต่ต้นคลิปนะคะเพื่อนๆรสชาติของเขาจะอร่อยหวานออกมันนิดๆค่ะเพื่อนๆ กินสดก็ได้ใส่สลัดก็ได้แล้วแต่เราเลยค่ะดีไซน์เมนูของเราไปค่ะพี่ย่าชอบกินค่ะออกมาทุกปีเลยค่ะเพื่อนๆถึงแม้ว่าเราจะดึงไปมันก็ขึ้นมาใหม่นะคะเพื่อนๆใบเขาก็กินได้นะคะใบเขาก็จะคล้ายๆกับใบบัวบกนี่แหละจ้ะเพื่อนๆแล้วก็ดอกไวโอเลตเนี่ย จะพบมากที่สุดในป่านะคะเพื่อนๆแล้วก็เขาจะขึ้นทั่วไปนั่นแหละในป่าละเมาะก็ออกค่ะแล้วก็ในป่าทั่วๆไปก็ออกจะออกดอกในช่วงเดือนประมาณมีนาเมษาพฤษภา3เดือนนี้ค่ะเขาก็จะมีดอกให้เก็บนะคะ ตัวนี้ดอกไวโอเลตตัวนี้นะคะยังสามารถใช้เหง้า มาทานได้ด้วยนะคะเพื่อนๆบางคนเนี่ยขุดทั้งเหง้าเลยคือกินได้ทั้งดอกและใบแล้วก็เหง้าด้วยค่ะเพื่อนๆเขาจะเป็นสมุนไพรที่ดีเยี่ยมเลยอะค่ะ แล้วยังสามารถเอาไปทำแยมด้วยได้ด้วยนะคะเพื่อนๆใครที่ทำแยมเป็นน่ะเก็บไปทำแยมได้เลยนะคะคุณเพียงแค่ใส่น้ำตาลแล้วก็น้ำลงในหม้อนะคะแล้วจากนั้นก็ปรุงจนให้มีความหนืดน่ะผ่าครึ่งของมะนาวแล้วก็หยดน้ำมะนาวลงไปเล็กน้อยนะคะแล้วดอกไวโอเลตของคุณหรือว่าดอกหน้าแมวของคุณน่ะก็จะไปรวมเข้ากับน้ำตาลเคี่ยวเคี่ยวเคี่ยวไปเรื่อยๆแล้วก็ปล่อยให้มันเดือดใช้เวลาประมาณ 45 นาทีถึง 1 ชั่วโมงค่ะเพื่อนๆหลังจากนั้นก็เอามาพักทิ้งไว้ให้เย็นแล้วก็ เอาหาภาชนะมาใส่แล้วก็สามารถกินกับขนมปังที่แบบอบสดใหม่ๆได้เลยค่ะอร่อยค่ะ อันนี้แม่ย่าของพี่ย่าเป็นคนทำนะพี่ย่าไม่ได้ทำเพราะว่านางปลูกเอาไว้ในสวนของนางเยอะแยะมากมายเลยค่ะดอกตัวนี้เป็นพืชคลุมดินเช่นเดียวกันค่ะเพื่อนๆเป็นกอกกอขึ้นมาทุกปีค่ะเพื่อนๆแล้วก็กระจายขยายเร็วมากเลยค่ะเก็บยังไงก็ไม่หมดนะคะเพื่อนๆเต็มป่าไปหมดเลยจ้า พืชตัวนี้พี่ย่าเคยนำเสนอไปแล้วนะคะไปไล่ดูคลิปพืชผักสมุนไพรในยุโรปที่พี่ย่าทำเอาไว้นะจ๊ะมีรายละเอียดอยู่ในนั้นจ้าเพื่อนๆไปไล่ใน playlist ของพี่ย่าได้เลยจ้า นะคะ เดี๋ยวพี่ย่าจะทำคลิปพืชผักสมุนไพรของยุโรปของประเทศเดนมาร์กเนี่ยนะคะออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ดูกันให้เป็นความรู้สำหรับทุกคนเลยนะคะอันนี้พี่ย่าก็ลงทุนไปเรียนเสียตังเองเรียนเองนะคะคือเสียตังเองเจ็บเองประมาณนั้นเพื่ออยากได้ความรู้นะคะเพื่อนแล้วอีกอย่างพ่อปู่แม่ย่าแล้วก็ป๋ามิกสามีของพี่ย่าก็ให้การสนับสนุนด้วยค่ะเพราะว่าเราทำในสิ่งที่เป็นประโยชน์เราทำในสิ่งที่ดีงามนะคะเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าบ๊ายบาย